สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะออกไปอัปเดตบ้านนะคะ ใครที่คิดถึงโซดานะคะ วันนี้เราเอาโซดามาด้วยนะคะ ก็เอาโซดามาเอาตรงไหนล่ะโซดาหลบมุมนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ นางอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ เอานางมาด้วยค่ะ ก็ไม่ได้เอาออกมาด้วยหลายวันนะคะ วันนี้เราก็จะไปดูกระเบื้องห้องครัวนะคะ รู้สึกว่าเหมือนอ่าเหมือนช่างจะเริ่มปูแล้วนะคะ ที่ตรงผนังอ่ะห้องครัวของเรานะคะ ก็จะออกไปดูแล้วก็รู้สึกกระเบื้องอ่ะที่เราใช้ไปตัดลายจะไม่พอนะคะ เราก็เลยซื้อเอ่อเอาไปให้เพิ่มอีกหนึ่งกล่องนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ ว่ากระเบื้องผนังห้องครัวของเราเอ่อเป็นยังไงนะคะ ลายแบบไหนนะคะ ตัดลายแบบไหนนะคะ ส่วนพื้นเนี่ยเขาจะทำหลังจากที่ปูผนังของห้องครัวเสร็จแล้วนะคะ กระเบื้องพื้นนะคะ ตอนนี้ก็ปูกระเบื้องผนังก่อนนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะลุงคิดก็เป็นคนขับรถเหมือนเดิมอ้าว
Oh, tired.
ง่วงเหรอ ก็เห็นมีกาแฟอยู่นี่
Yeah, need coffee.
อ่ะ เอาอะไรมาแบบหวาน
Oh, it's still hot.
อ่าร้อนใช่ไหมกลัวลวกปากใช่ไหมอันพูดถึงลวกปากนะคะ นี่ก็ลวกไปแล้วนะคะ ไปกินเกี๊ยวซ่าค่ะ ก็นี้เราซื้อมาที่บ้านแล้วทีนี้ก็ เราเอามาอบใส่ไมโครเวฟไงหิวจัดค่ะ ไปกัดนะคะไอ้น้ำน้ำมันค่ะโอ้โหฤทธิ์ของน้ำมันนะคะ ที่อยู่ข้างในเกี๊ยวซ่านะคะคือใส่ไมโครเวฟแล้วร้อนแล้วไมโครเวฟมันจะมันจะร้อนแบบข้างในนั่นก็เลยโดนเลยค่ะ ค่ะข้าพูดมากนะคะ ก็เจอนะคะ เจอน้ำมันลวกปากไปนะคะ ก็คงจะสะใจนะคะ หลายท่านนะคะ หลายท่านที่ที่ไม่ค่อยชอบพูดนะคะนางช่างเจรจาเหลือเกินนกแก้วนกขุนทองนะคะ ก็เจอลวกปากไปแล้วนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> welcome welcome to ปากนะคะ ปากพูดมากนะคะ ปากก็เลยมีสีนะคะ ตามอ่า ตามนั้นนะคะ ตามนั้นนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดไปถึงนายังไงนะคะ ถึงแหล่งของเรายังไงแล้วก็จะให้ดูนะคะ ตอนนี้ข้าวนะคะ ข้างทางอ่าเป็นยังไงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนอยู่นะคะนี่ค่ะอยู่ถนนสายหลักอยู่นะคะ ก็คือวิ่งรถแบบนี้ได้ วิ่งได้เร็วก็เพราะว่ารถไม่ค่อยติดนะคะ แล้วก็มี เอฟ ซี บอกว่าลุงคิดชอบขับรถเร็ว อยู่
I quickly.
ก็ก็ไม่ควิกมากนะคะ ก็ประมาณ แปดสิบ นะคะ แปดสิบ เก้าสิบ นะคะ ก็ถือว่าอ่าไม่ไม่ไม่เร็วนะคะ ไม่เร็ว ก็ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ นะคะ ที่ลุงคิดขับนะคะ จะประมาณนี้นะคะอ่าเขตชุมชนก็ก็จะมีอ่าบอกเนาะว่าให้ขับ อ่าขนาดไหนนะคะ ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปอัปเดตตอนบรรยากาศที่ทุ่งนาดีกว่านะคะ ก็นี่นะคะ <laughs> นี่นี่นะก็ ก็จะถึงแล้วนะคะ เมื่อกี้ค่ะ เมื่อกี้อ่าเขานั่นข้าวนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ record ไปค่ะ โอ้โห ตรงนี้ข้าวแม่เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ข้าวแม่ป้าเพชซี่นี่เริ่มเหลืองทองแล้วนะคะ แต่ก็ยังเกี่ยวไม่ได้นะคะ ยังเป็นน้ำนมอยู่ ยังมีน้ำนมอยู่ คือเขายัง เขายังสุกไม่เต็มที่นะคะ นี่ค่ะ ข้าวนะคะ โอ้โห อลังมากนะคะ ดูข้าวนะคะ นี่ค่ะ ก็โอ้โหหนักรวงว่าไม่รู้ค่ะล้มอย่างเงี้ยน่าจะหนักรวงนะคะ นี่ก็จะมาดูอัปเดตนะคะ ไอ้นั่นของเรา กระเบื้อง เอ้าเขาติดกระจกแล้วเหรอ อ๋อยังเรียกว่าเขาติดกระจก อ๋อเขามาใส่วงกบประตู อ๋อเขามาใส่วงกบแล้วอะลุงคิด
Mm.
เดมมา take the วงกบแล้วอะ
Mm.
เออเนี่ย ชั้นสองอะเหมือนเขาใส่วงกบไปแล้วอะ
What's Wonko?
วงกบสีขาวไงก็วงกบที่ for the door the the glass stay ไง ลุงคิดไม่รู้จักวงกบค่ะ
Uh-uh.
โอเค ก็แล้วแต่ เนาะแต่แฟนทางบ้านรู้จักวงกบเนาะ โอเค
Oh, the frame.
ลุงคิด เออ the frame for the glass น่ะ เออ ก็ถึงกันแล้วนะคะ ให้ลุงคิดเอา กระเบื้องลง นี่ฮะข้าว ไงกาแฟของมี <laughs> ลุงคิดไปหยิบแก้วกาแฟมาผิดฮะสมน้ำหน้า สมน้ำหน้ากะลาหัวจอก ไปหยิบแก้วมามาผิดนะคะลุงคิด เออก็แล้วแต่เนาะ เออ หยิบผิดเอง เปลี่ยนซะ <laughs> เออยูยูบอกเฮ้ยทำไมอเมซอน แม็ก
Think why the fuck she takes sugar in the Amazon or what?
เอ อ ทำไมใส่ วันนี้นะคะก็ซื้อไอ้นี่ค่ะ มาฝากช่างนะคะ ก็ ไป อะไรนะ ขาหมูค่ะ ขาหมูพะโล้นะคะ พร้อมขนมค่ะ มาฝากช่างมาฝากแม่ด้วยนะคะ เป็นสเต็ปไป ส่วนไอ้ อันนี้ต้องยก นั่นนะลุง อ่ะแบ่งกันไป กระเบื้องไง you ต้องมา take นะ I not want อ่ะ กระพุด
Okay, you take the camera.
โอเค ไป กระเบื้องนะคะ ต้องให้ลุงคิดยกค่ะป้ายกไม่ไหวอะหนักเอาไปให้ช่าง เอาไม่ close door เหรอ อ๋อ later ให้ลุงคิดยกไปให้ เข้าไปดู กระเบื้อง เอากระเบื้องมาให้ค่ะ กระเบื้องมาให้ ปึ๊บ เป็นไง ว้าว ไหนดูนะคะนี่นะคะช่าง ของดีเราต้องให้ดูที่หลังนะคะ อันนี้เอาขาหมูมาให้ค่ะ ต้มอุ่นกินหลอนๆเอาเด้อค่ะ เอาลุงคิดหลบหน่อยสิจ้าฉันจะได้โชว์ อ่ะ ชื่นชมเสร็จหรือยังยะ <laughs> ชื่นชมเสร็จหรือยังรง โอเคนะคะ อันนี้นะคะ กระเบื้องตัดลายนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ จะให้ดู นี่ค่ะ ว้าว นี่คือห้องครัวของเรานะคะเอาลุงคิดรับนี่หน่อย อ่า ครัวร่วง เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ ช่าง นี่ นี่นะคะ กระเบื้องเข้าไปได้บ่สร้าง
ได้ครับได้
อ่าต้องถามช่างเขาก่อน ไม่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องเอาออกก็ได้ นี่นะคะ กระเบื้องตัดลายของเรา นี่ค่ะ ห้องครัวของเรานะคะ ปูแล้วนางก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่ค่ะ ผนังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราติดฝั่งเดียวนะคะ ตัดลายนี้นอกนั้นก็จะขาวหมดนะคะ ก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งตัดลายเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ คือลายลายคนละแบบนะคะ ลายจะไม่เหมือนกันนะ ก็คือตัดลายเราจะตัดแค่ตรงนี้นะคะ กับฝั่งนี้ ส่วนลายแบบไหนนั้นก็ค่อยมามาอัปเดตให้ดูนะคะ ส่วนตอนนี้ก็คิด can you take soda go away please เอาไปข้างนอกได้ไหม People work Chris เออ เอาเฮอไปนู่นเอา give her in the car ทั้งหมาทั้งคนเดินสวนสนามอยู่ นี่นะคะ ก็นี่ค่ะ ช่างเขาก็จะปูแบบนี้นะคะ คือเต็มห้องนะคะ เต็มห้องนะคะภาพอาร์ตเราก็หายไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่กระเบื้องนะคะ เห็นไหม ก็ยังมีภาพอาร์ตเป็นบางส่วนนะคะ ตรงนี้ ปูแล้วก็งามตัวละเนาะสร้างเนาะ
แม่น
เออ
มันก็คือว่าแหละอยู่ในกล่องมันบ่ทันหู
เออพอปูออกมาแล้วมันกลายเป็นเอองามเสยเลย
ตอนมันอยู่ในกล่องในร่างมันบ่หูเด้อ
มันก็บ่ฮู้แล้วเนาะมันก็เออ
แม่น
แต่พอมาปูแล้วมันกลายเป็นเข่ากัน
มันก็ต้องจัดสรรเขา
นี่แหละข่อยเลือกสามอาทิตย์น่ะข่อยกับแฟนน่ะ ที่ว่าเลือกกระเบื้องมาจากเชียงใหม่น่ะสามอาทิตย์อีหลี
ต้องมาจัด
ไป ไปคู่หม่องมองใดก็มีขายอ่ะแวะเบิด
จัดสรรเป็นแถวเป็นแนวมันก็เบิ่ง
อื
งามดี
ม ก็นี่นะคะ ส่วนตรงอื่นก็ยังไม่ได้ปูนะคะ ก็มาคราวหน้าก็น่าจะคืบหน้ากว่านี้นะคะ ก็วันนี้ก็ช่างก็เริ่มปูห้องครัวให้เราแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็ลานซักร้านของเราเนาะป้าเพรชชี่ก็อัปเดตไปแล้วนะคะ นี่ค่ะลานซักร้านของเราก็ค่อนข้างมีพื้นที่ใช้สอยนะคะ ไม่แคบเกินไปนะคะ ไม่แคบแล้วก็ไม่ อ่าไม่เล็กเกินไป ช่างละไอ้ตรงที่อ่า ตรงน่ะปั๊มเพิ่นบ่ทันมาติดเนาะ
ยัง
ปั๊มเนี่ยน่าจะประมาณ
คือเขาต้องเคลียร์พวกนี้เบ็ดเสร็จ
อ๋อพอเขาต้องมาเทพื้นลาดเขาต้องมาเทปูนเออแมนแมน
แม่ คือ ช่วงที่
ก็อีกโดนเติบอยู่เนาะ
แม่ช่วงที่เขาจะอย่างน่ะเทพน้ำเทพอย่างน่ะเขาจะเอาพวกระบบน้ำเข้าไป
เพราะว่าข่อยไปสั่งเครื่องกรองน้ำเขาอ่าบริษัทกรองน้ำเขาต้องมาเฮ็ดพร้อมกันกับปั๊มพวกอ่าอ่า
ครับ แม่แม่แม่
สร้างบ้านน่ะนะก็เลยเดี๋ยวนะถ้าต้องคุยประสานกับบริษัทเขาเอาเนาะ
แม่ ครับ
อืมเขามาเขาว่านัดพวกผมมาพร้อมกับที่เวลาเขาติดตั้งปั๊มมาสั่นเออ ก็เลย อ๋อเขาต้องเคลียร์ก่อนก็เกือบท้ายๆพุ่นละเนาะ เกือบท้ายๆพุ่นละมั้ง หวัดดีค่ะ เอาขาหมูมาฝากค่ะ ขาหมูกับขนมกรอบแกรบ อือหือนี่ก็กินกาแฟคือกันค่ะ อือหือไปอ่าเบิงสวนคิดเพิ่นซื้อไอ้น้ำยาสมขวนไม้อีหยังน่ะมา เปลือกควันไม้อ่ะน่ะ ซื้อมานะคะ คิดเขาก็จะมาลดไม่ให้อ่ะมาลงแมลง มาลงแมลงอ่ะกินอ่ะอะไรนะของเขานี่ค่ะไปซื้อมาหมดเลยอุปกรณ์ของแกนะคะ เริ่มจะขยันทำสวนแล้วค่ะลุงคิด ลุงคิดเขาชอบอยู่กับสวนค่ะ อันนี้ถูกใจแกเลยนะคะปลูกอะไรก็งามนะคะแถวเนี้ย ไม่ต้องห่วงเลยอันเนี้ยน้ำส้มควันไม้อะไรเนี่ยค่ะ ไล่มาลงแมลงของลุงคิดเขาก็มีสูตรผสมอะไรของเขาไม่รู้ป้าผสมไม่เป็นนะคะ ป้าไม่ค่อยถนัดทางทางสวนนะคะ ถนัดคนละอย่างเนาะ ก็ตอนนี้นะคะ หลังจากที่ไปที่นามาแล้วนะคะ ก็จะเอา กับข้าวนะคะ มาให้แม่นะคะ ก็พะโล้เหมือนเดิมนะคะ ก็จะไปมาฝากแม่ใหญ่ด้วยนะคะ พร้อมลาบปลาดุกนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่ใหญ่จะอยู่หรือเปล่า อันนี้ ทางในหมู่บ้านนะคะ ก็ค่อนข้างจะ ดีหน่อยนะคะ ก็จะดีหน่อยก็เป็นทาง อ่ะจอดที่ตรงตรงกำแพงเนี้ย ลุงคิดเออจอดตรงนี้แหละเออเออเออนี่แหละ นี่แหละ ตรงนี้ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่อยู่หรือเปล่าวะน่ะ ขาหมูมาฝาก ขาหมู ก็ไป ก็ลาบปลาดุก อ๋อไม่ใหญ่อยู่นี่คริส ลาบปลาดุก ก็จะหน้าเลยล่ะเขาเลยจะแม่ไปอย่างนั้น พอก็ดียังเราบอกว่า อันนั้นเป็นขาหมูอ่านี่เป็นกินพ่อแบบอันนี้ลาบปลาดุก จะเอาค่ะเป้าป่ะ จะมาหายเพื่อนเนี่ยป่ะไม่บอกว่าไปหายเพื่อนเนี่ย
เอาเอาโชคดีโชคดีดีไม่แห้ง
พอดีอยู่นี่พอดีรู้ยังเอ้าเอาเอาปิด
จะว่ารถไฟเราขึ้นรถ
ปิดไปละติไม่ไงหมองเอ้ยให้จังสีกว้างดีเนาะ โอ้กันไปเลย
เอานี่เรานี่ วัดดีวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาโชคดีเลย
จ้าจ้าไม่ไงจ้า
สีมาบ่บาน
เออจ้าไปนั่นแหละก็จะเลยเมื่อเลยเพราะว่าไป
มันก็มากไปแล้วเหรอเนี่ย
โอ้ยมันก็อีกสองสามเดือนยังปูกระเบื้องของครัวอยู่มือนี่สร้างปูกระเบื้องของครัวอยู่อะมัน
ถามมันบอกกันว่าปุ๋ยเราออกกลาง
แมนแมนมันมันกระเบื้องมันงานละเอียดอะนะเมียไปเล่งไปเล่งเข้ามากับบ่ได้เดี๋ยวเขาเฮ็ดเร็วเดี๋ยวแตกเดี๋ยวหลาวอีกยากอีก
ปูกับเรื่องแล้วสร้างเรื่องสิเขา
แมนกระจงกระจกกระจังจะมาจ้า
พอดีปีใหม่
จ้าประมาณแล้วโอเคค่ะแม่ยายสวัสดีค่ะโอเคจ้า
Bye bye.
จ้า จ้า
รถไฟรถฝรั่ง
<laughs> นี่นี่ตรงไปตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวา
Yeah, yeah, yeah.
yes
โอเค
โอเค ก็นี่นะคะหลังจากเอาก็บ้านเขาใกล้ๆกันนะคะแต่ว่าถนนมันรอบไงคะมัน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 เข้าได้ทั้งสี่มุมเลยนะคะ ก็เลยก็ต้องวนอันนี้ก็นี่ค่ะบ้านลูกสาวไม่ใหญ่นะคะ ก็โอเค อันนี้ก็กิติมศักดิ์นะคะบ้านกิติมศักดิ์นะ บ้านแม่ป้าเพชซี่นี่เองนะคะก็โอเค เอาของลงให้นาง สวัสดีค่ะน้า สวัสดีค่ะนายแก้วเฮ็ดอะไรหนอ คือเป็นตะยุ่งแท้หนอ เป็นตะยุ่งจังเลยหนอ
<coughs>
อ่ะ โอเค กระดาจะลงหรือเปล่า พนาง วันที่เท่าไหร่เนาะ
ยี่ยี่ยังก็เมื่อ
ที่แปดบอกเธอ
ร้านจะมาซื้อเราให้เรียบร้อยแล้ว
ฮัลโหล
อะไรคิด
ฮัลโหล
Hello, Nakel.
อืดจะเป็นอะไร เทียมเฮ้จะทรงพ่ออืดแล้วนะคะเปิดไฟหน่อยสิมืดจังเลยอ่ะ ตัวไหนตัวพี่ ตัวนี้หรือตัวนี้อ๋อตัวนี้ โอเค อ่ะ มาแบ่งสรรปันส่วน เออฮะ อันนี้อ่ะข้าวเหนียวหมองลาบปลาดุก แล้วก็ อ่ะ
ไปหน้ามา
ไปมาแล้ว กับไปทายกับเบื้องอันนี้ส่วนปันแหละเจ้าจะได้เพิ่มความ ความความอลังการ อ่ะนี่ขนมโอ้ย โลกจะปิดมาก ส่วนอันนี้ฝากไปให้แม่ยายหนู เดี๋ยวปอกอันนี้ อันนี้อ่าพัดอ่ามาม่าเกาหลีกับบักเขียบ มันหลงไป ส่วนอันนี้ข้าวเหนียวส่วนอันนี้อ่าเพื่อแม่เอาไปให้พวกนี้จอยนี่อย่างนี้มันมันมีทั้งขัวกิ่งทั้งหมูทอดนะนี่ขนม กินหมูเบิด บักเขียบ อันนี้ก็เนื้อหมูแดดเดียวน่ะเด้ออกจากฟรีซนัวไว้ถุงหนึ่งไงเอามาให้แม่ไง ตากไว้หรือทอดกินก็ได้ ส่วนอันนี้ไปไม่เย็นหนูเด้อ ส่วนอันนี้ไปไม่เย็นหนู
มันแขนบ่แม่น มันใส่สีที่ไงบ่ได้เฮ็ดหยัง แห้งปานใด
Break. Komm, da, da, da. Hep.